สวัสดีครับผม Traveller Freedom พบกันในช่วงนักเดินทางรีวิว วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าเดินป่ายี่ห้อดังจากฝรั่งเศส นั่นก็คือ Decathlon สำหรับรองเท้าเดินป่าคู่นี้มาในยี่ห้อ Quechua รุ่น Forclaz 500 Helium ไปดูคุณสมบัติกันเลยครับ Forclaz 500 Helium เป็นรองเท้าเดินป่าในสภาพอากาศแห้ง ทนฝนได้ในระดับหนึ่ง แต่ไม่เหมาะกับการเดินลุยน้ำ ทนทานต่อเส้นทางภูเขาที่มีอุปสรรคระดับปานกลางถึงมาก เหมาะสำหรับใช้งานเป็นประจำ ภายในปรับให้กระชับกับขนาดและรูปทรงของเท้าได้เป็นอย่างดี ด้วยการออกแบบทรงเชือกรองเท้า และวิธีการผูกรัดเชือกแบบล็อก ทำให้สามารถผูกได้ง่ายและรวดเร็ว และสามารถปรับระดับความกระชับได้ตามต้องการอีกด้วย พื้นรองเท้าให้การรองรับฝ่าเท้าและป้องกันกระแทกได้เป็นอย่างดี รองเท้ามีน้ำหนักเบา จึงสามารถก้าวเดินได้อย่างสบาย สามารถใส่เดินป่าได้แบบไม่อึดอัดเป็นเวลานาน 4-6 ชั่วโมง ตัวรองเท้ามีน้ำหนักข้างละ 310 กรัม พื้นผิวชั้นกลางเป็นแบบ EVA ส่วนชั้นนอกเป็นแบบ PU กับ EVA ซ้อนกัน 2 ชั้น ซับแรงกระแทกได้ดี มีช่องระบายอากาศ ถ่ายเทความอับชื้นได้เป็นอย่างดี ทำความสะอาดง่าย ซักแล้วตากแห้งเร็วมาก พื้นรองเท้าเป็นแบบ Tail Cross Contact มีความหนาปานกลาง และมีดอกยางที่ลึกขนาดปานกลางเช่นกัน สามารถปกป้องความแหลมคมของหินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และป้องกันการลื่นไถลในพื้นที่ดินได้ในระดับดี รีวิวนี้เป็นรีวิวการใช้งานจริง ทดสอบประสิทธิภาพมาแล้ว 2 ปี เดินป่าพิชิตยอดเขามาแล้วกว่า 10 สถานที่ ไปชมภาพการใช้งานจริงกันเลยครับ ทริปนี้ผมพิชิตดอยงุ้ม เส้นทางเป็นถนนดินสลับกับหินก้อนใหญ่ บนดอยงุ้มเป็นหินแกรนิตให้ความยึดเกาะค่อนข้างดีครับ ที่พิชิตดอยขุนตาล สภาพเส้นทางเดินป่าค่อนข้างราบรื่น แต่ใช้เวลาเดินนาน อากาศร้อน รองเท้าระบายอากาศได้ดีเช่นกัน ต่อไปพิชิตผาหัวสิง สภาพทางขึ้นเป็นภูเขาหินปูน ฉะนั้นหินจะแหลมคมมาก รองเท้าคู่นี้ช่วยเซฟเท้าผมได้มากมาย ทั้งพื้นและด้านข้างรับความแหลมคมเอาไว้ทั้งหมด รวมถึงทริปพิชิตผาปักธงด้วย สภาพเป็นภูเขาหินปูนอันแหลมคมเช่นกัน ถ้าพื้นรองเท้าไม่หนาพอ ผมว่าระหว่างเดินคงจะเจ็บและอาจมีแผลกลับมาด้วย สุดท้ายเป็นทริปพิชิตเขาปกโล้น เป็นภูเขาหินทราย ทริปนี้ได้ทดสอบเรื่องของการรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี เพราะนอกจากจะรับน้ำหนักตัวแล้ว ยังรับน้ำหนักกระเป๋าเป้ด้วย กระโดดลงจากโขดหินลงมาไม่เสียการทรงตัวและไม่ลื่นไถล เดินหรือยืนริมหน้าผาได้อย่างมั่นใจหายห่วง
Forclaz 500 Helium ผมซื้อมาเมื่อ 2 ปีก่อนในราคา 1,500 บาท คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ และพบกับนักเดินทางรีวิวได้ในโอกาสต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ